งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
คุณครูบุญเอื้อ ใยอ่อน ดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดสาวชะโงกนันทประชาสรรค์ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 7 โรงเรียนวัดสนามช้าง จังหวัดฉะเชิงเทรา ระดับชั้นมศ1ถึงมศ3โรงเรียนดัดดรุณี จังหวัดฉะเชิงเทรา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง การศึกษาปฐมวัย วิทยาลัยครูฉะเชิงเทรา และปริญญาตรี การศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2533 ถึงพุทธศักราช 2538 โรงเรียนจุฑาทิพย์ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปีพุทธศักราช 2539 ถึงพุทธศักราช 2541 บรรจุรับราชการ ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนบ้านหินกอง อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช 2542 ถึงพุทธศักราช 2544 โรงเรียนบ้านโคกตะเคียนงาม ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ปีพุทธศักราช 2545 ถึงพุทธศักราช 2550 โรงเรียนบ้านกม.7 ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ปีพุทธศักราช 2551 ถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดสาวชะโงก ตำบลสาวชะโงก อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
สวัสดีค่ะคุณปู หนูรักครูปูที่สุดในโลก สวัสดีค่ะคุณปูขอให้ครูร่ำรวยสวยสวยตลอดไป สวัสดีค่ะครูปู รักครูปูนะคะ สวัสดีครับพวกเราอยู่ชั้นป.2 อยากจะบอกครูปูว่า พวกเรารักครูปูนะครับขอให้ครูปูโชคดีนะครับบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พวกเราป.3 อยากจะบอกครูปูว่า รักครูปูนะคะ เย้ สวัสดีค่ะครูปู พวกเราจะมาอวยพรให้ครูปู ขอให้ครูปูสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุข บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พวกเราป.5 ไว้เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมพวกเรานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะครู ครูปูจำพวกเราตอนป.2 ได้ไหมคะ ตอนนี้พวกเราป.6 แล้วนะ พวกเราขอให้ครูปูมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน ขอให้โชคดีในวันเกษียณนะคะ อย่าลืมพวกเรานะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูปู พวกเราจะรักและคิดถึงคุณครูปูตลอดไป โชคดีนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ พวกเราชั้นม.2 ขอให้ครูปูมีอายุยืนยาว และมีความสุขในทุกๆวัน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พวกเราม.3 ขอให้ครูปูโชคดี ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ ขอให้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพี่ปู รักนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปู มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพี่ปู สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะครูปู อย่าลืมรับโทรศัพท์หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะครูปู สุขสันต์วันเกษียณนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปู คิดถึงนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ปู ไว้ไปเที่ยวกันอีกนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ปู คิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปู happy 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 รัก happy happy นะคะ บ๊ายบาย